ยมาเจอคอมเมนต์นี้ลองแกล้งปล่อยข่าวให้ทั่วซิให้พัดไปถึงหูพี่น้องเครือญาติว่าเราถูกรางวัลที่หนึ่งหกสิบล้านบาทอืมเชื่อว่าไม่เกินสิบห้าวันพวกมันจะทยอยแห่แห่กันมาหาเยี่ยมเยียน ด้วยของฝากและใบหน้าที่ ฉีกยิ้มให้ทั้งตั้งแต่ จากประตูรถลองดูพี่น้องเอ๋ยเฮ้ยขอบใจคอมเมนต์นี้เด้อขอบคุณหลายๆนะคะอันนี้น่าจะเป็นจริงเนาะมีเงินนะมีทองนะคะพี่น้องตุ้มหุ้มอืมนั่นคือความจริง <laughs> โอ้ยคักหลายเด้อใจจริงก็อยากถูกรางวัลที่หนึ่งแท้ๆนี่แหละสิไปแจกแจกเด้ออืมให้สาใจเลยนะคะเพราะว่าเหตุงานเหตุการณ์นี้มันแจกแบบนั้นบ่ได้ชีวิตเฮาก็ยังดิ้นรนชีวิตลูกก็ยังบ่ใหญ่นะคะถูกหกสิบล้านนี่เว้ยจะตั้งตั้งแต่ทางเข้าบ้านยัน บ้านหลังสุดท้ายเลยพี่น้องเอ้ยขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะคะหกสิบล้านกันทั่วหน้าเด้อวันที่สิบหกเมษายนนี้นะคะพศสองพันยี่สิบสองจ้ารวยรวย อืมจะได้บ่มีความทุกข์ความยาก กันอีกต่อไปพี่น้องจ้า